สวัสดีค่ะ เป็นแม่บ้านออนไลน์ บีนีท นะคะ ตอนนี้รับงานกับ บีนีท อยู่ค่ะ
เดือนนี้มีโบนัสอะไรนะคะที่ปังๆ
เก็บงานเพลินรับเงินปังค่ะ
เดือนนี้คุณแม่บ้านรับงานทั้งหมดประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ถ้าตามปฏิทินที่มีงานจองนะคะ ตอนนี้ก็กดรับงานแล้วน่าจะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมงแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณแม่บ้านให้บริการเสร็จไปแล้วกี่ชั่วโมงคะ
นับนับแล้วนะคะ ตอนนี้ให้บริการไปแล้ว ห้าสิบ ชั่วโมงแล้วค่ะ ตามนี้เลย ทำเสร็จไปแล้ว ยี่สิบ งานค่ะ
แสดงว่าหากคุณแม่บ้านทำครบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ชั่วโมง ที่แน่ๆจะได้ หนึ่งพัน บาทแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ แต่คิดว่านะคะจะรับงานเพิ่มอีกนิดนึง อยากให้ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ชั่วโมงเลย เพราะว่าจะได้ตั้ง สองพัน บาทเลยค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ คุณแม่บ้านบีนีทอย่าลืมรีบไปเก็บงานเพลินๆนะคะ จะได้รับเงินปังๆ เฮงๆกันนะคะ